เจริญพรเนี่ย
ครับปู่
เฮ็ดหยังอยู่เนาะปู่เอ้ย
เขาก็มาจะเผาศพ
เอาเป็นหยังค่อยได้เผาคำปานนั้นคือแปลกแต่ปู่
ว่าเสียงว่า
ฮะ
ตายก็จะว่าตายก็
ฮะ
ตายที่28ถูกไหม
หมายความว่าจังไดเป็นหยังคือได้เผาคำปานนี้แต่เก่าช่วงบ่ายเขาเจ้าก็เผารถ
เขาเจ้าหัวก็เห็น
เอ้าคนตาย แต่โดดแล้วบ่ปู่
คนว่าเจอเป็นหนอน
ว้าย
ว่าเงี้ยว่าหยาพระยังว่าเนาะ
โอ้เด็กเรียนเกินที่ก็ต้องได้ฝังกันพ่อศพบ่ปู่บ่
โอ้ยยังว่ายังหนาวใช่หรอยังหนาวก็อย่างนี้
โอ้อากาศเย็นลงมือเดียวเนาะเป็นจะเป็นใครที่ยัง
อยู่นี่ไป
อ้าวบัดนี้ปู่
เอาอัน เมาเนี่ยเมาแนวทางว่า
แนวทางเหรอปู่แนวทาง
โอ้ยว่าหันกับเขา242กันเลข600,000น่ะเนี่ย
โอ้ยเขาเลข600,000เขาคักแน่เว้ยละกระได
เขาเจ้าเคยได้นี่ได้600,000อีหลีเนี่ยยอมพอมันเราเด่นเนี่ย
ครับครับ
สุดมันออกกัน มันออกเป่าหน้าหรือเป่าหลังบุ
อืม
ว่าแต่มันออก449มันจังไดวะมัน994
อืม
ตัวแต่มันออก ผมตรงเลยเนี่ย เลขอะเลขล็อกหกตัวละ9แล้วก็09แล้วก็942กันเนี่ย
เอาเลขหลักปูเข่าได้ล่ะปูเลขหลักปูเข่าจังๆเลยดิ
ต้นกัน เฮ้ยตั้งล่างตั้งบนเนี่ย
คลิปแรกนั่นล่ะคลิปแรกที่เราเฮ็ดไปนั่นก็เลขเข่าจังๆเลย
เออ
แล้วบัดนี้เลขเทียบผูกข้อกับเลขน้องแมวมาพาก็เลยตีลังกากับหลังเลย
เออตัวนี้มาโอ้ก็ธรรมดา มาจะให้เปลี่ยนตัวมันถึงเนี้ยก็บ่ไปก็มีต้องเอาแตัวเก่าตั้ง6 7 7 6 9 7 7 9อยู่นี่ก็เลย เอาไหมเอาไหมน้องโยมพอแล้ว
ครับผมเอาไหมว่าเป็นหยังปู งวดบางนึงนี่โอ้ย ความหมายนะเฮาไปเฮาตามต่องวดแล้วบัดนี้ก็ข้าไปหลงละเรื่องน้ำเลขไม่เด้ปู
เออเออเออ
โอ้ยก็เริ่มเลขเก่าโอ้ยนายเด้ว่าซั่นดอก
เอาเขียนนะเขียนวัน ประจำวันจันทร์วันจันทร์คือเก่า
โอ้เลขประจำวันก่อนเนาะปูนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เขียนตรงซื้อจักอ่านนะปูเด้อ
เออบ่ให้หลายตัวเราเอา เขียน
เอาแคนๆบ่ปู
เออเอาเขียน
คือหมอควักนี่บ่
คือหมอหวกนี่แหละ
ครับ
ยกว่าเจ้าตัวมากเลยโอ้บุญพระตัวเพิ่นคือว่าในโลกผู้อื่นคือโลกเงาว่าท่าน
อันไหนก็ปู
คนนั่นโทรคนโยมมันโทรมามันว่าบุญพระตกก็น่าโล่งแก้วว่าซั่น
โอ้สิลงเขาเจ้ารอติดตามเขาเจ้าอยากฟังเสียงผมนำละ
เออฟังตลกละ
กับอีกแนวหนึ่งเขาเจ้าเบิ่งว่าผมซอกไปหั่นนะ
เออ
เป็นบ้าไปซื้อเลขพญานาคบ่ถูกนะว่าซั่นลางคนว่า
เออ
ยังบ่เป็นบ้าหรอกครับตอนนี้ก็เริ่มเอายามากินแล้วจักถูกซ่องหรือบ่
ตื่นซ่องกับผมเปลี่ยนดอกกันตื่นซ่องยังไงสิเปลี่ยน
<laughs>
ตื่นซ่องมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับ เอาเลขประจำวันเฮาตัวไหนบัดนี้ปู่
93
9กับ 3เท่านั้นบ่มี2ตัวบ่ปู่
ประจำวัน 3ตัวเนี่ย
9 3หยัง
937
937โอ้นี่อันตราย
มันมี6 ตัวให้6ตัวได้วันก็493
จับคู่บ่ปู่จับคู่3ตัวบ่
บ่ได้จับคู่ได้เนี่ยนี่เป็นเลขหลักไหม
โอ้ให้เลขหลักบัดนี้เลขหลักเอาเขียนเลขหลักปูกัน เลขหลัก
937 493
โอ้ โหมันมีเลขประจำวันเนาะ
ประจำวัน
แล้วก็มามี เลขหลัก
เมื่อเลขหลักบัดนี้ที่จับคู่ให้เด้อบัดนี้
เดี๋ยวปูเดี๋ยวยังได้วันครบอยู่นี่ เลขหลักนี่มีอยู่3ตัวบ่ปูบ่
มี6ตัวมี6ตัวให้6ตัว
มี4มี9มี3มีหยังบ่นี่ปู
3 937แล้วก็493ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
เลขประจำวันจันทร์
6 ตัว
อ๋อ อันผมเข้าใจว่า937นี่มันเป็นเลขประจำวันแม่นบ่
937ประจำวันแล้วก็ตัว
เลขหลัก6ตัวมีตัวใดบ่นี่ปู
937แต่ว่าบัดนี้ตัวรองมันมี493
โอ้ตัวล่างเป็น493ตัวโอ้ตัวเด่นก็คือ937นั่นบ่
ตัวรอง493มานี่ ที่จับคู่ให้ไหมที่จับคู่ตัวนี้ให้ก้อนจะค่อยเสียวเลขละ6ตัวให้
โอ้จับคู่3ตัวบนซะก่อน
3ตัวบนนะ
ครับผม
449
49ปู49
449
449 โอ้โห
ตอนนี้ละ
ให้ตัวเดียวเท่านี้
บัดนี้ ให้ตัวเดียวตอนนี้บัดนี้
โอ้ผมก็เสียใจแห้งแต่คือให้หน่อยตัวแต่ ผมก็เสียใจถึงว่าวันนึงให้2ชุดเนาะ
เอา ที่เข้าดีละบัดนี้เลขหลักเลขล็อก6ตัวบัดนี้
เลขล็อก6ตัวเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งสักวันเดี๋ยวผมไล่ตามันเริ่มทีหลายขึ้นทุกที่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เอา
ใช่ล่ะเลขล็อก6ตัวบ่ปู
งวดว่าหันกะ 942 130 อันนี้
โอ้ เอาบัดนี้มามึงดูปู
275
275
463
463
บัดนี้ อันนี้ขีดตารางเลยขีดตารางเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ตี โอ้อันนี้บ่อันนี้ตีตารางไว้บ่ไอ้295นี่บ่463นี่ตีตารางไว้มันบ่
นี่ละตัวมันถึงเรื่องลายทั้งบนนี่
โอ้
09 24กันเนี่ย
ครับผมครับ ที่มันเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะปูเนาะ
เอาบัดนี้ เขียน เอาเขียนตัวเลขเด้อบัดเนี่ย
ครับผม
มันออกว่าหันออก642เขาก็มาตั้ง2 2 7 5
เขาตั้งในตารางบ่ปู
ตั้งให้ตารางละ
โอ้275
บัดนี้ก็463
อันนี้463
อยู่ในตารางบัดนี้จับคู่ให้บัดนี้
เดี๋ยวเด้อปูเด้อ
463
ครับ
ให้3ตัว หางเดียว
โอ้จับคู่ให้3ตัวหางเดียวเลย
นี่เราเอาเลยนะนี่
โอ้ยอันตรายขนาดเลยงวดนี้
เอาเลยเอา
เอาตัวไหนปู
2 7 5
275นะปูนะ
เอาแถวเทิงเลย
เอาแถวเทิงเลยเอามาน้ำกันนี่แน่นจริงๆเลย
บัดนี้จับคู่2ตัวบัดนี้
จับคู่2ตัว
35
เดี๋ยวเด้อปูเด้อ มันอากาศมันหนาวมือเขียนน้ำบ่ทันเดี๋ยวนี้มือจังแล้วเดี๋ยวนี้ เอา 35ตัวแรกปู
เอา แล้วก็63
63
64
64
เท่านี้ละ
โอ้วันนี้ก็ประหยัดงบเถอะโอ้ได้การปู
ผม มันจะเตรียมกระดานมันจะเตรียมกระดาน
ครับผม
บัดนี้เลขดับเพราะกันดับ8บัดนี้เลขดับหลักหน่วยบน1
โอ้เลขดับหลักหน่วยบนหนึ่ง
แต่ว่ากันดับ8บ่มาดิ
ครับดับ8ว่ามาเลยงวดของหนึ่ง
หลักหน่วยบน1 1 1คือหลักหน่วยนะ
ครับ
บ่มา บัดนี้เลขสูตร600,000มาเนี่ย
โอ้นี่อันนี้เถือกใจแล้วอันเถือกศูนย์600,000ที่เขา42วันบางหนึ่งนี่ตัวนี้
เอ้ย242กันแล้ว
โอ้ยปวดแล้วเลข600,000นี่
เอาตั้งหลักมันไว้ก่อน
ตั้งหลักแล้วปู
มอตั้ง642ไว้ก่อนเนี่ย
โอ้642ไว้ก่อนเอาตั้งแนวไหนเนาะบัดนี้ตั้งหลัก
อันนี้เอาหลักร้อยก่อนเด้อเอาหลักร้อยก่อนเด้อ
ครับผม
หลักร้อยนี่789
หลักร้อยคือ789
เอาลงมาเด้เขียนลงมาเด้
ครับผมครับ
บาดนี้หลักสี่วันนี้หลักสิบ
หลักสิบคือหยังปู
5 6 7
5 6 7หลักสิบ
บันหลักหน่วยวันนี้
หลักหน่วย
3 4 5 3 4 5
3 4 5
บาดนี้หางเดียว9 7 5
หางเดียว975
ชนกันครับสูตร6ตัวสูตรล็อก6ตัว
ครับผม
หนูว่านี่แหละว่าหันกับส้นกันเด้ว่าหันอ่ะ2 4 2 4อ่ะ
อื
4 2
ม
บาดนี้แล้วแต่โยมที่จับเอาเด้อจับแบบว่าจับที่แบบจับ7 9 7จังซี่นะ
ครับ โอ้
แต่โยม
หมายถึงเขียนเลี่ยงกันลงไปนั่นบ่
บ่จับ เขียนลงไปเขียนเรียงลง
หน่วยเป็น หน่วยเป็นหน่วยเนาะ เอาไว้ในตำแหน่งหน่วยแล้วก็สิบก็เป็นสิบเอาไว้ในตำแหน่งสิบจังสินะ หน่วยจังสิก็เขียนเลี่ยงตำแหน่งหน่วยนั่นบ่ล่ะสิบก็เขียนเลี่ยงตำแหน่งสิบอันนี้ก็เขียนเลี่ยงมันก็สิได้เลขทั้งเบิดนะมันสิได้เลขสามชุดพอดี
นั่นละ
นะ
สามชุดแต่ว่าเอาชุดทุกไทย
ครับผมเอาชุดสุดท้ายเนาะปู
ว่าหันก็919กับ9แล้วก็012
ครับ
แล้วก็2 3 4 9 0 1 2เนี่ยเห็นบ่ก็
ครับ ครับ
2 4 2
ดับปูให้ไปนี่ดับนะ
ฮะ
เลขดับปูให้ไป
เลขจับกระดับหนึ่งเนี่ย
โอ้ดับหนึ่งเนาะ
หลักหน่วยไหมหลักหน่วยก้น
บ้านนี้ ครับผมแล้วบัดนี้
บ่เกี่ยวเลย
มักตัวใดเลขจับคู่สองตัวปู
บ่พุ่นมักนี่สามตัวเลยนี่มักแค่ที่สุดก็คือ975 275
975กับ275นะปูเนาะ
ตัวเด่นเลยล่ะนี่
บ่แม่นจับคู่สองตัวแม่ปู จับ
จับคู่สองตัวนี้จับคู่สองตัวนี้53 63 แล้วก็ 6แล้วก็46
53 63 บ่แม่นหมายถึงตัวเน้นแม่ปูตัวเน้น
ฮะ
ตัวเน้นครับ
ตัวเน้นน่ะ
35 63 64นี่เน้นตัวใด
เน้นนี่คืออยู่ในตำรานี่มันเปิดทางแล้วก็คือ53นี่ละ
โอ้
มันเนี่ย
35 35
35
เอาอยู่ในพยากรณ์อากาศนี่เป็น35เนาะปูเนาะ
เราก็ต้องกลับลงได้53
35กับ53กลับน้ำ
ตัวนี้นะตัวนี้นะตัวเด่นน่ะ
ครับผมครับ
ตัวเทิงนี่275 975ข้างล่างนี่53 35
โอ้เอาได้การยี่ดอกปู บางหนึ่งไข่แตกใส่บางหนึ่งก็ได้
งวดนี้
ปูเว้าท่มตัวเลขตัวใดพวกวันนึงไข่แตกต้มรถวันนึงหั่น มันสิออกอีหลีบ่จัก
มาดีมาดีมาดีเอา แท้ๆได้ละถือแท้ๆละ
งวดอ้าวถือกแม้แต่งวดวันนึงก็ยังถือกนะปู
ผัวเจ้าบ่โตโทรมาก็เจ้า โทรมาบอกหลายสายเลยก็จะว่า ถือทั้งบนทั้งล่างอยู่หลวงปู่เอาสูตร6 สูตร6ตัวนี้ผสมกันโอ้ยหักเลยว่าซั่น
ผสมกันโคเล่ใส่กันนะครับมึงรถ
เพิ่นว่าเขาเจ้าก็ถืออยู่เด้ถือหลายคนโยมโซ่มา
ครับ
ว่าโอ้ยเบิ่งบุญพระโศกเพิ่น คุยกันจังซี่ล่ะคุยกันว่าสูตร600,000 242เอาตัดเลขเอาแล้วมันก็บ่ซ้ำหลายเลขหลวงปู่ว่าซั่น
บ่มันหลายตัวเฮาก็อย่าไปซื้อสู้ตัวได้แม่เนาะก็เอามาวิเคราะห์เบิ่งว่ามันตรงกันกับอันใดอันใดตรงกันกับอันใดเฮาก็สิได้ตัดได้เลขได้น้อยตัวลงแล้วปู่
แต่ว่ามัน242นี่ก็ว่าส้นกันอยู่เด้ครับคลิป คนของคนซ่องได้บุได้ว่าอยู่เด้แต่มันซ่องของโยมพ่อนี่บุมันส้นกันอยู่เด้ว่าจังซี่นะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เลยงวดนี้5775มันส้นกัน
ครับ
ก็เลยมักตัวนี้เลยเด้เนี่ย
ครับ
ทุ่มเต็มที่เลยล่ะ
เนาะปูเนาะ
เออ
อ่ะปูมีเด่นวิ่งบ่ปูมีเด่นวิ่งบ่ปู
วิ่งวิ่งนะวิ่งนะ
ครับ
วิ่งเลย งวดนี้วิ่ง 3กับ7
อันไหนเป็นบนเป็นล่างปู
ตั้งบนตั้งล่างแล้วมันเพราะว่า ตัววิ่งเลข3 7นะ
โอ้ เอาไอ้3กับ7นี่วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง
เนี่ย
ผู้ใดมักเมีย
ผู้ใดมักเมียก็วิ่งได้นี่ละ
ครับผม
3 7นี่ละ มัก3 7นี่ละตัววิ่งมันน่ะ
ครับผม
จังว่าอวยพรเด้อเด้ออวยพรในแอปที่ของโยมพ่อบุญ พารวย
ครับผม
แล้วก็ ฮะ
โอ้หลายช่องอยู่นี่ปูเดี๋ยวนี้จนไล่ตาช่องเดี๋ยวนี้
บุญนำโชคติ
แม่นปู
บุญนำโชคกับอัน
ใจบุญพาโชค
ใจบุญพาโชค คงพารวยมีบ่ล่ะ
มีความ
คล้องพารวยก็มีปู
คงพารวย
มีครบละทีมงาน
แล้วก็ <laughs> อย่างนี้บ่ จำมัน
เอาบ่เป็นหยัง อันฝนตกบ่ปูวางมือสองมือนี่ปู
โอ้ยตกมันมือไม่ยังหนาวนี่สั่นดดๆนี่
โอ้ยเหตุเกิดอย่าลืมบอกแน่เด้อปูเอ้ย
ก็ให้พรกับ FC เด้อกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ มาหลาหมูได้เนี่ย
ครับผม
มาหลาหมูเพราะว่าหมูเขาจะออกมาเอาแต่เว้นหมดนะ
ครับผมบ่เป็นหยังปูบ่เป็นหยัง
ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นซึ่ง บุญพระสุขเจ้าว่ายังบุญน้ำสุขบุญ หลายบุญบุญ
ครับผม
ละกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแล้วก็รักษาสุขภาพเดี๋ยวนี้โควิดหลายหลาย รักษาไปใส่ก็ค่อยใส่แม็กใส่หยังไป
ครับผม
โอ้อันตราย
ครับผม
หนาวก็หนาวสิฝนตกหนาวฝนตกมันหนาวเพราะมันหนาวธรรมชาติเนี่ยมันหนาวฝน
ครับผม ครับผม
รักษาสุขภาพให้ ญาติโยมสู้ๆกันงวดนี้ก็มักอีนี้ก็คือ275 975ที่
โอ
รางวัลที่หนึ่ง้ บอกเลย
ติดติดอีกครับปู
เตียดอีกแล้วปูก็ได้เอาเป็นหยังที่เตียด
พระเจ้า หลวงปู่กับมักมวนครับน้ำโยมพระเจ้าเนาะว่าสั่นครับส่อง
เออ
มักมวนเดิน
เออ
ก็เลยติดๆให้เลย
ครับที่เตียดรถว่านี่มาจากทางรถที่เตียดรถแต่ก็75มันก็ตรงกันกับเลขรถตู้ผู้ขาได้แหละครับผม
เออถือคักคัก
ครับ เพราะว่างวดนี้มันออก90ก็ออกอยู่รถตู้คือกันนี่
มัก นั่นแหละ
ครับ ปูให้มา275อันว่า975นี่คัน975ครบเลยครบทั้ง3ตัวเลยเพราะว่าเลขทะเบียนรถก็คือ7590
มักละ เออ
ครับ
มักอยู่ดอก เดินพ่อเด้ออย่าไป
ครับ ครับผมเอาเราที่ปูบัดนี้ก็สิรบกวนปูซ้ำนี่เด้อปูเด้อ
เจริญพรเจริญพรนะ
ขอบคุณปูหลายๆครับผม